อ้าวครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟที่ ไม่มี วุ่นวายอะไรมากเกินไปนะครับ ก็สร้างได้แค่เกาะนะครับ หาแร่ หาของหาอะไรได้นะครับ เซิร์ฟนี้ไม่มี PVP นะครับโอ้ แต่ก็สนุกอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทนะครับ โปรโมทเซิร์ฟนี้นะครับ โอเค ไปดูแรกครับ คือกฎของเซิร์ฟหรือเปล่า นะครับกฎของเซิร์ฟนะครับ จะมีกฎแล้วก็มีพวก ชวนเพื่อนเข้าเกาะอะไรครับ อันนี้เซิร์ฟนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่มี PVP นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีตีกันต่อยกันนะครับ ไม่มีนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟสงบครับ คือว่างั้นนะครับ เซิร์ฟสงบแน่นอน นะครับ ก็จะมีสร้างได้แค่เกาะนะครับ สร้างบ้าน สร้างเครื่องปั๊มหินได้เนี่ยครับอ๋อ นี่ก็คือ ครับ ชวนเพื่อนเข้าเกาะด้วยนะครับ ไล่ออกจากเกาะนะครับ สามารถไล่ออกจากเกาะได้ เกาะไว้นะฮะแล้วก็ นี่สมาชิกคนในเกาะนะครับ อันนี้ เพื่อนต้อนรับ เพื่อนก็อยู่เกาะเข้าอยู่เกาะนะครับ อันนี้ ล็อกเกาะไม่ให้ เพื่อนเข้า เวลาไม่อยู่ครับสมมติเราไม่อยู่นะครับ เพื่อนจะเข้าเกาะเราหรือจะ ไปอะไรนะครับ ก็ไปไม่ได้นะครับเพราะเราล็อกเกาะ แต่ไปได้ก็สามารถเปิดกล่องขุดอะไรเราไม่ได้นะครับโอ้ ถือว่าสุดยอดมากครับเซิร์ฟนี้ไปดูร้านค้าก่อนนะฮะ ร้านขายของนะครับก็ของถูกมากมายครับไม่เกิน 2,000 3,000 ไม่เกินฮะโอเค บางทีก็เกินอยู่บางอันนะ ดูแถวแรกครับนี่ก็คือ ต้นไม้นะ300 300อะไรเนี่ย300 150อะไรครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเกาะครับเกาะผม คือ แต่มัน craft ของเองได้นะครับ craft ของที่ไม่มีนะครับ craft ได้นะครับนี่ครับเวลาจะเกาะนะครับ สมมติคนเข้าเล่นใหม่นะครับ สมัครรหัสปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมานะครับแล้วก็มากดตัวนี้ครับ กดตัวนี้เข้าไปเลยครับ ผมจะไม่กดนะถ้ากดนี่เกาะผมหายนะครับ กดแล้วคุณก็มากดเข้าตัวนี้ครับ นี่กดเข้าไปเลย แชะนี่ครับนี่ครับเกาะผมนะครับ นี่ นี่ก็คือเครื่องปั๊มหินครับ นี่ฮะ เครื่องปั๊มหินนะฮะ ไปดูข้างล่างก็เป็นกล่องนะครับ เป็นแร่นะครับ โอ้ เวรกรรมนะครับ ก็นี่ชื่อผมนะครับ เซิร์ฟนี้สงบมากมาย สงบมากมาย ไม่มีใครรบกวนกันนะครับ ไม่มีใครต่อสู้กันและไม่มีใครท้าอะไรกันนะครับ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟสงบครับ โอ้โห ถือว่าเซิร์ฟดีอยู่นะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ด้านล่างเลยนะครับ นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อคลิปต่อไปของผม ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ